คู่มือกล้องเวด้านะคะ ก็จะเริ่มใส่เมมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นเมมแท้นะคะ ตัวเครื่องก็จะทำงานได้ดี วิธีการใส่นะคะ หันแผ่นทองเหลืองนะคะ ถ้าเราถือกล้องมุมนี้ หันแผ่นทองเหลืองมาหาเราปุ๊บแล้วก็ใส่นะคะ แล้วก็ใช้เล็บดันนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราได้เครื่องมาแล้วนะคะ อันดับแรกเลยที่เราต้องทำก็คือ format card ค่ะ กดที่เมนูนะคะ ด้านล่าง กดครั้งที่หนึ่งนะคะ จะมาหน้านี้ ให้กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันย้ายมาตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ เลื่อนมาจนเจอคำว่าจัดการรูปแบบค่ะ กดโอเค แล้วก็การจัดการรูปแบบลบข้อมูลทั้งหมดเป็นการ format card นะคะ ก่อนจะเริ่มใช้งานซื้อการ์ดมาใหม่นะคะ ก็ต้องเข้ามา format card ก่อนนะคะ กดยืนยันค่ะ ก็ format card เรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าภาษาที่ได้ไปไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ เราสามารถเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงมาตั้งค่าภาษาได้ค่ะ จะเป็นรูปตรงนี้นะคะ A B C ตรงนี้ปุ๊บกดโอเค แล้วก็เลือกที่ภาษาไทย แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะกลับมาหน้าหลักปกติ และเมนูคือปุ่มนี้ด้านข้าง กดหนึ่งครั้งมันจะมาหน้านี้ อันนี้เราสามารถเลือกความละเอียดได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ เลือกก็กดโอเค อันไหนก็กดโอเคได้เลยค่ะ ปุ๊บ อันนี้บันทึกสองกล้อง กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เราก็กดเปิดไว้ บันทึกวนนะคะ เราต้องการการคลิปวิดีโอของเรานะคะ ยาวเท่าไหร่ คลิปหนึ่งนาที คลิปสามนาที หรือคลิปห้านาที สามารถตั้งได้ที่ตรงนี้ค่ะ อ่า เอาดูง่ายๆหน่อยนะคะ ก็หนึ่งนาที อ่า การบันทึกเสียงก็เปิดไว้นะคะ เวลาเราพูดอะไรปุ๊บ ตัวกล้องก็จะบันทึกเสียงให้ด้วยค่ะ ถ้าต้องการก็เปิดค่ะ G Sensor นะคะ ให้แนะนำนะคะว่าเปิดไว้ที่สูงค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลามีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ก็ตัวกล้องก็จะล็อกไฟล์ไว้ค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าเราอัดคลิปวิดีโออยู่ปุ๊บ อ่า ตัว อ่า จะขึ้นวงแดงๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวเลขก็จะวิ่ง ถ้าเราเผลอไปกดตรงโหมดนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีแม่กุญแจขึ้น การใช้งานนะคะเหมือน G Sensor เลยค่ะ ก็คือตัวเครื่องนะคะจะไม่ลบคลิปนี้ออก คลิปนี้นะคะก็จะอยู่นะคะในตัวเครื่อง แต่ข้อเสียนะคะก็คือถ้ามีคลิปที่มีแม่กุญแจหลายๆอันก็คือจะทำให้เมมเต็มค่ะ ถ้าเราไม่อยากได้แม่กุญแจนะคะ ก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่กุญแจก็หายไปแล้วนะคะ คลิปนะคะก็จะตัดที่หนึ่งนาทีนะคะ นี่ถ้าครบหนึ่งทีปุ๊บมันก็จะปรับเป็นคลิปใหม่ อัดใหม่ ปุ๊บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดอัดวิดีโอนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นโหมดถ่ายภาพค่ะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการดูคลิปนะคะในเครื่องนะคะ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะ แล้วก็กดเล่นได้เลย กดที่โอเคนะคะ เป็นการเล่น
จะขึ้นวงแดงๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวเลขก็จะวิ่ง ถ้าเราเผลอไปกดตรง
นะคะ คลิปที่อัดไว้ความยาวก็จะหนึ่งนาทีแบบนี้เลยนะคะ